สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Nine Childs Street เวอร์ชัน Demo นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยปล่อยมาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่น ก็เลยถือโอกาสเล่นตอนนี้แล้วกันเนาะ โอเค ถ้างั้นเราก็กดเริ่มกันเลยดีกว่า ไปอามินนะครับพระเอกของเรื่องนี้เป็นเด็กขี้สงสัย เขากำลังจะอายุเก้าขวบ หลังจากวันเกิดของเขา เขาก็เริ่มที่จะสังเกตสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านร้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนะครับ คืนหนึ่งเขาเห็นแสงผ่านหน้าต่าง เขาจึงตัดสินใจที่จะไปที่บ้านปริศนาแห่งนั้นนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ แนวที่ตัวหลักเรานี่ขี้สงสัย เด็กขี้สงสัยนี่ จะเป็นยังไงนะ อันนี้ใช่ไหมบ้านตรงข้าม เราไม่เห็นบ้านเรานะครับ อืมเนี่ยเหรอแสงที่เปิดถังขยะเฮ้ยมิกกี้เมาส์นั่นนายเหรอไปทำอะไรในนั้นน่ะเอาแล้ว หาทางเข้านะครับ อุ้ยเผลอเผลอปิดเผลอปิด โอเคเราเปิดละ เดินไปไม่ได้อ่ะอ๋ออ๋อโอเคโอเค มันอยู่นี่นะครับ ทางเข้านี่ใช่ไหมมีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่าอ่ะประตูหน้าเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะครับ เหมือนได้เสียงคนเคาะประตู โอเค ถ้างั้นเราก็หาทางเข้าบ้านเนาะบ้านบ้านดูเหมือนไม่ร้างนะครับ คือตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าเขาเขียนเอาไว้ว่าเป็นบ้านร้างนะครับ แต่ว่าเนี่ยเท่าที่ดูมันก็ไม่ร้างนะ คือมันมีพัดลมเปิดอยู่นะครับ น่าแปลก มีเสียงบรรยากาศที่น่ากลัว ใครเข้ามาเล่นสวิง โอ้โห เสียงประตูโคตรดังเลย Objective คือให้ตรวจสอบห้องที่มีแสงไฟนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องนี้ก่อนเนาะ ตู้เย็นเปิดได้ปะเปิดได้ ใครอะ ตุ๊กตาเหรอ ใครเข้ามาไว้ตรงนี้ ก็มีข้าวของเครื่องใช้นะครับ มีพิซซ่าด้วยอะน่าจะมีคนอยู่ปะอันนี้ห้องที่เปิดพัดลมนะครับ นี่ไง มีสปาเกตตี้ลูกชิ้น meatball นะครับ ก็น่าจะมีคนอยู่แหละ โอเค เดี๋ยวเช็คห้องนี้ต่อ ห้องไหนนะ ที่มีแสงไฟอยู่ชั้นสองนะครับ ห้องนี้มีอะไรอ่ะ นี่ไงแสงแสงไฟนะครับ มีจดหมายใช่ไหม เสียงอะไร อ๋อ อยากเล่นด้วยเหรอ แป๊บนึงนะ ขออ่านก่อนนะ สวัสดีแจ็ค ฉันเป็นแฟนคลับของนายมานานแล้ว ฉันชอบงานของนายมากๆ ฉันอยากจะได้ตุ๊กตาพิเศษ ช่วยตอบหน่อยนะ อืม ใครเนี่ย แจ็คใช่ไหม แจ็คน่าจะเป็นคนทำตุ๊กตานะครับ ก็คือเจ้าของบ้านนี้ อะไรอะรูปภาพ อันนี้ใช่ไหมห้องที่เราสงสัย ก็ถ้าไม่ให้เข้า ก็อย่าเปิดไว้ตั้งแต่แรกนะ เปิดได้ปะอ๋อ เปิดได้ เมื่อกี้มีแสงอยู่เลยอะฉันกำลังรอนายอยู่ ไม่ต้องรอก็ได้ มีจดหมายหรือเปล่า อันนี้สำหรับนายนะอามิน Objective เปลี่ยนเป็นออกจากบ้านเหรอ ออกจาก อุ๊ย แมว น้อง ไม่น่ากลัวแล้วนะเกมผีอะมีแมวอยู่อย่างนี้ มีเพนกวินด้วยนะครับ น้องน่ารักอะมองไปทางไหนอะ ไอ้ยา ขอโทษนะครับที่ เข้ามาบุกรุกตอนกลางคืนน่ะได้ไหม เขาน่าจะไปหาแมวเหมือนเรานะครับใช่ไหม <laughs> น่ารักแบบนี้โอเคครับเดี๋ยวเราจะออกจากบ้านใช่ไหม มันมีตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อกี้เราเดินมาไม่มีนะครับ ห้องอะไรอ่ะ อันนี้เป็นอ๋อใช่ไหม เขาเฝ้ามองดูเราจากกระจกใช่ไหมมีกล้องส่องทางไกลด้วยนะอืมห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่าตาม objective มีอะไรไหมห้องนี้ ห้องซักผ้าเหรอ มีถังสี มีรูปภาพแล้วก็ มีจดหมายนะครับโอเค ใครที่ไหนเขาประดับอะไรแบบนี้เนี่ย ไหนดูซิ ฉันรู้มาตลอดว่าเด็กๆเนี่ยดึงดูดต่อฉันพวกเขามีของดีอยู่ในตัวในบ้านของฉันในตัวฉันของดีอันนี้ขาดอยู่ตลอด หืม ของดีที่ว่าคืออะไรอะ วิญญาณหรือเปล่า เปิดเก๊ะเหรอ เปิดทำไมอะ ไม่ทราบนะครับ เหมือนผีต้องการสื่ออะไรหรือเปล่านะ ใช่ไหม ห้องนี้มีอะไรอะ มีตุ๊กตามีเสียงด้วย ตุ๊กตาเหรอสวัสดีครับ เปิดเอาไว้ไหมเผื่อเผื่อให้น้องเขาออกมาเดินเล่นนะครับ ห้องนี้มีอะไรอะ ห้องเด็กเล่นใช่ไหมซ่อนเหรอ ซ่อนอะไร ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับ รู้สึกเหมือนมันเหมือนมีเสียงอยู่ข้างล่างนะครับไป มันจะให้ออกหรือเปล่าวะเขาบอกว่าให้เราออกนะ objective อะ ใช่ไหมอ๋อนี่ไงทางที่เรามานะครับน่าจะ นี่ไง มี barricade อยู่นะครับก็เลยออกไม่ได้ไฟฉายเป็นไร ถ้างั้นก็เช็คห้องอื่นนะ จะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อืมอ๋อ ทำอะไรตรงนี้อะอยากไปเหรอ ไปไม่ได้ น่าสงสารน่ะ เดี๋ยวเราหากุญแจมาช่วยเปิดนะ ไฟฉายอย่าดับ เปิดปะเปิดได้นะครับ ตรงนี้เรายังไม่เคยสำรวจใช่ไหม ฝั่งนี้ห้องอะไร ทีวีเหรอตั้งนานไม่เปิดพอเรามาปุ๊บเปิดเลย มีอะไรไหมก็ไม่มีนะครับไม่มีอะไรเลย แต่เราออกไปจากบ้านนี้ไม่ได้แล้ววะเดี๋ยวเช็คห้องนี้ก่อน มีอะไรไหม มีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับ ไปห้องอื่นต่อ เอ้าไฟฉายดับ นึกว่าจะมีอะไรแบ้ ไม่มีอะไรเลยอะ หาที่มาของ เสียงร้องนะครับ เด็กที่ไหนร้องอะ ตุ๊กตาเหรอใช่ไหมใช่หนูหรือเปล่าหนูร้องไห้ปะ ก็ไม่ใช่นะครับ ผีตัวไหนร้องเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ นี่ไงเสียงมาจากตรงนี้นะครับ ยื่นให้แบบนี้เลย อ่านสิช่วยเราด้วยกุญแจอยู่ข้างบนทีวีอ่า ห้องข้างล่างนะครับ ข้างบนทีวีอ่ะ อ้าว ย้ายที่เหรอ ข้างบนทีวีข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวเรา ก็ไม่ไกลนะ ก็เลี้ยวตรงนี้เลยใช่ไหม เฮ้ย อะไรอะ เจ้าของบ้านเหรอ โอเค สวัสดีครับ อ้าว หายไปละ ไหนซิ ไหนซิ นี่ไงข้างบนทีวีมีจดหมายด้วยนะครับ ฉันเอื้อมไม่ถึง ฉันต้องการเก้าอี้ อันนี้ไม่ได้เหรอ น่าจะใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
A few minutes later.
มันไม่ใช่บั๊กนะครับ แต่ว่าเป็นเกม เกมปิดตัว โอ้ เสียใจ เหมือนเกมไม่อยากให้ผมเล่นนะครับ เพราะอย่างนั้นเราจึงต้องเล่นใหม่นะครับ เสียใจอะ ถ้างั้นเราจะรีบวิ่งไปเลยนะครับ แล้วก็ต้องไปเจอบรรยากาศน่ากลัวแบบเมื่อกี้ อุ๊ย ทำไมตานี้ เงามันย้ายที่เหรอ เจ้าของบ้านไม่ทำอะไรใช่ปะ โอเค ก็เรากลับมาตรงจุดเดิมแล้วนะครับ ก็คือมาเอากุญแจใช่ไหม ที่ว่าเด็กมันใบ้คำใบ้นะครับ ว่ากุญแจอยู่ข้างบนทีวี ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะ อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เขียนจดหมายเมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านเลย แต่ว่าเกมมันบั๊กไปก่อนนะครับ ลูอิสนะครับ เธอเพิ่งจะอายุเก้าขวบ ฉันสร้างสไลด์ สไลด์นี่น่าจะเป็นสไลเดอร์นะครับ อยู่ตรงสวนให้นะครับ สตีฟ เป็นเพื่อนใหม่อายุเก้าขวบเหมือนกัน ฉันก็เลยสร้างที่สวิง สวิงน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่โยกโยกผลักๆ <laughs> แล้วก็แอนดรู แอนดิวนะครับ เขากระดาษขาด ไปหาเก้าอี้ เราใช้อันนี้ไม่ได้อะ ถ้างั้นเราก็ต้องหาเก้าอี้ใช่ไหม เหมือนว่าจะมีเก้าอี้เพียบเลยนะครับในห้องครัว เราอาจจะต้องหยิบจากตรงนั้นเนาะ ไม่มีอะไรใช่ปะ เมื่อกี้เจ้าของบ้านเขายืนดักเรานะครับ เสียดายเลย เนี่ยเก้าอี้ได้ปะอันเนี้ย ได้นะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็รีบเลย รีบตรงไป อย่าให้มีอะไรมาขัดขวางเรานะครับ อ้าว เป็นสีแดงไปแล้วอะ โอเค วางลง กุญแจ โอเค ได้มาแล้ว ก็หวังนะครับว่าขากลับจะไม่มีอะไร เราเอากุญแจไปช่วยเด็กนะ ผมคิดว่าผีในบ้านนี้น่าจะอยากให้เราช่วยนะครับ แล้วเขาก็ช่วยเราด้วยแหละ เอาจริงๆ ตรงนี้ขึ้นได้ปะ โอเค อันนี้คือทางขึ้นนะครับ นึกว่าจะหลงทางซะแล้วสิ คือตอนที่เริ่มเล่นเกมใหม่ ผมสำรวจทุกห้องแล้วนะ <laughs> เรียกได้ว่าว่าง อ้าว มีอะไรมากันนะ ฉันกำลังจะตายแล้ว มันไม่ได้ทำให้ฉันเศร้าหรอกนะ ฉันอยากจะทำงานสุดท้ายให้เสร็จ โดยการเชื่อมต่อเด็กๆ เพื่อที่เขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะครับ มันคืออะไรกันนะ มันคือ มีเลือดเหรอ อาจจะเป็นเลือดนำทางนะครับ ตามรอยเลือดปะ อ๋อไม่ใช่ มันคือสีนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็ตามรอยพวกนี้เลย น่าจะเป็นผีเด็กช่วยเรา <laughs> คิดในแง่ดีก่อน เขาคงไม่ได้จะหลอกเราใช่ไหม แต่ว่าเราได้กุญแจมาแล้วก็รู้สึกว่าเสียเปล่า เพราะว่า เจอไอ้นั่นเข้าไปนะครับ ขวางประตูอยู่ เขาจะนำทางเราไปไหนอะ ข้างหน้า ห้อง อ๋อ ห้องตรงนี้ที่ว่ามันล็อกใช่ไหม เปิดได้แล้วเหรอ เป็นทางใต้ดินนะครับ จะมีอะไรไหมเนี่ย อุ๊ย ไฟฉาย อย่าเพิ่งดับนะ ตรงนี้มืดมากเลยนะ อย่าดับนะ ด้านซ้าย มี คืออะไรอะหลุมศพเหรอ ใช่ไหม คือหลุมศพนะครับ มีอะไรอยู่ สวัสดี ใครอะ เจ้าของบ้านเหรอ เราลืมตามมาแล้วนะครับ ฝันอีกแล้ว เกี่ยวกับบ้านแปลกๆ เอาเล่นมาทั้งหมดคือฝันแล้วเนี่ย เสียดาย แต่อีกไม่นาน อามินจะไปหามัน ไปอีกทำไมอะ <laughs> จบแล้วใช่ปะ cutscene แบบนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับเกม Nine Childs Street เวอร์ชัน Demo นะครับ ถ้าตกใจฉากไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ